สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทางช่อง YouTube นะครับ กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ทางช่อง Lookmoo Studio นะครับ ยังไงผมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนการล้างประวัติ การค้นหาใน Google นะครับ แล้วก็ประวัติการเข้าชมนะครับ ก็ง่ายๆเลยครับ เรามาดูวิธีทำกันเลยนะครับ ก็เลยให้เราแตะไปตรงแอป Google เรานะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เราแตะตรงช่องค้นหานะครับ อันนี้เราจะล้างประวัติการค้นหานะครับ สำหรับมือถือ iPhone นะครับ อันนี้ก็แตะตรงคำช่องค้นหาเสร็จแล้วก็แตะตรงคำว่าจัดการประวัตินะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วเขาจะมีข้อมูลให้ว่าเรากำลังบันทึกประวัติอยู่นะครับ ตรงนี้นะครับ ให้เราถ้าเราไม่อยากให้มันบันทึกก็แตะเข้าไปปิดได้นะครับ ตรงนี้แล้วนี้ก็จะเป็นลบอัตโนมัตินะครับ ก็แล้วแต่เราจะเลือกนะครับว่าจะลบที่เท่าไหร่นะครับ หรือว่าไม่ต้องลบอัตโนมัติก็ได้นะครับ ก็เรามาดูวิธีการลบประวัติการค้นหาดูนะครับ อันนี้จะเป็นที่ค้นหาล่าสุดนะครับ ก็แตะตรงคำว่าลบตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกช่วงเวลานะครับ วิธีลบประวัติการค้นหานะครับ แล้วแต่ว่าเราจะเลือกช่วงเวลาไหนนะครับหรือไม่ก็แตะตรงรูปถังขยะตรงนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นลบของวันนี้นะครับ ที่เราเข้าชมนะครับ ง่ายๆเองครับ เพื่อจะได้ล้างข้อมูลในโทรศัพท์ด้วยนะครับ ส่วนวิธีการล้างประวัติการเข้าชมนะครับ ให้เราเข้าไปตรง Google Chrome นะครับ แตะตรง Google Chrome นะครับ แล้วก็มาแตะตรงขีดสามขีดนะครับ ตรงนี้นะครับ หรือไม่ก็แตะตรงประวัติการเข้าชมตรงนี้เลยนะครับ ก็แตะตรงขีดสามขีดตรงนี้ก็จะมาแตะตรงประวัติการเข้าชมตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ จะเป็นข้อมูลที่เราเข้าดูทั้งหมดนะครับ ของ Google นะครับ วิธีการ ล้างก็คือ แตะ ตรงสีแดงนี้นะครับ ล้างข้อมูลการท่องเว็บนะครับ แล้วก็เลือกช่วงช่วงเวลานะครับ ที่เราต้องการจะล้างนะครับ เสร็จแล้ว แตะคำว่าเสร็จสิ้นนะครับ แค่นี้ก็เสร็จนะครับ หรือไม่ถ้าเราจะเลือกลบเป็นบาง เว็บที่เราเข้าชมก็ได้นะครับ แตะตรงคำว่าแก้ไขนะครับ แตะตรงคำว่าแก้ไขแล้วก็มาแตะตรง ข้างหน้าตรงนี้นะครับ นี่ครับ แล้วก็แตะคำว่าลบตรงนี้นะครับ ง่ายๆครับ แค่นี้เองครับ สำหรับ การล้างประวัติการเข้าชมและประวัติการค้นหาใน Google นะครับสำหรับมือถือ iOS นะครับ ก็ วันนี้ผมมีแค่นี้แหละครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ